โอเค ต้องไปหาพื้นที่โล่งๆครับ เนื่องจากว่าวสายครับ ว่าวสายนี่อันตรายครับ ถ้าใกล้ต้นไม้นะครับ เวลาสาวลงนะครับ เสี่ยงครับ มันจะเส้นใส่ต้นไม้นะครับ <laughs> โอ้สนุกขาดแล้ว หลั่นมาสอดเสาเลยครับมัน อันนี้ผมเหลือในร่อนไว้2เส้นครับ ที่ว่าแบบคลายออกแล้ว เส้นเล็กเหลือแค่2เส้นครับ ปกติผมใส่3มันไม่ขาดครับ อันนี้ใส่2เส้นมันขาดครับ แต่ว่ามันจะได้เสียงที่เนิบลงครับ เสียงมันจะช้าลง แบบเสียงคนแก่ชอบครับ เสียงผู้เฒ่ามากกันไป เสียงสนุกอ่ะ เสียงผู้เฒ่ามากกับเสียงเนิบอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปหามองกว้างๆกัน ก็ถ้า ช่วง 7-8 โมงเช้ามาลมก็จะเริ่มลงมาครับ บ้านผมขอนแก่นครับ ลมก็จะเริ่มลงล่างแล้วก็ว่าวก็จะ มีโอกาสตกได้ครับ ครับก็จะมาสาวว่าวลงนะครับสำคัญครับถุงมือครับ เชือกสายพานมันเจ็บมือครับ ถุงมือต้องเป็นแบบมียางพาราด้วยนะครับ จะได้แบบไม่เจ็บมือครับ ถ้าเป็นแบบผ้าเนี่ยมันลื่นครับ อันตรายครับ ถ้ามันยิ่งลื่นยิ่งบาดมือครับ ตอนเช้าก็ค่อนข้างแรงครับ ลม รูขาดครับ ก็จะสาวไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่สาวอยู่กับที่นะครับ เดี๋ยวเชือกมันจะพันกันนะ ว่าวสายครับ อันตรายครับ เวลาลง ต้องหาจังหวะให้มันลงเบาที่สุดให้ได้ครับ เป็นไปได้ให้มันเมบลงครับ ให้ว่าวมันเมบลงอย่างเงี้ย หรืออย่าง น้อยๆก็เอาหัวลงก็ได้พี่ ต้องเอาหัวลง ไม่ให้เอาปีกลงครับ ถ้าเอาปีกลงอันตรายเดี๋ยวปีกหักครับ โอเค ซึ่งก็ขาดครับ โอ้ โอ้แสดงว่ามันขาดละพันอยู่ข้างหลังครับ โอ้โหดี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  มันขาดแล้วมันมาติดอยู่ข้างหลังครับโอ้ ดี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  โอกาสที่จะหลุดหายก็มีน้อย ก็ขาดครับ มันจะรอบสูงอ่ะปั้นจนขาดเลย เฮ้ย เรียบร้อย สำหรับบ้านผมตอนนี้ครับยังไม่มีคนเล่นว่าวนะครับเพราะว่าเขายังเกี่ยวไปแล้วเบิดนะครับ อาจจะไม่แค่ผมคนเดียวนะครับที่ดื้อนะครับที่มึนนะครับ เรียนก้อนมูก้อนพวกครับ เขายังบ่เกี่ยวอยู่ แต่อย่างไข่แน่ลมมันดีครับว่ามันเล่นสอดแจ้งนะ โอกาสตกก็เลยน้อย แต่ว่าขันมาตรงๆกับมึนซะไปขี้ดื้อ ขี้ดื้อก็เขาอ่ะเรียนก้อนเขาอ่ะ ซึ่ง มันบ่ดีนะครับถ้าว่าเขามันตกใส่เขาเจ้ามันเดี๋ยวมันแบบเกิดความเสียหายได้ เขาเจ้าสิเอาเรื่องได้นะอันตรายครับ ยังบ่หอดงามมันเนาะเขายังบ่เกี่ยว บ่เป็นหยังเขามึนพอ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะครับผม ก็เก็บว่าวลงเป็นที่เรียบร้อยครับ มื้อแลงครับเมื่อลมก่อนหาลมดีก็สิมาแล่นใหม่ครับผม มีลมเขาทำภาพนะครับมีลมเขามีเวลาแล้ว ต้องฝ่ามาแลนนะครับ ลมหนาวเบิดแล้วนี่ก็ว่าได้แลนเด้ แต่ว่ากับลมฮ้อนก็เล่นให้เก่าแหละว่าลมฮ้อนไหม เพราะว่า บางหันผมก็เล่นลมฮ้อนมามันก็สอดแจ้งคือกันครับ แต่ลมเสียบ่ได้แห้งคือยังลมหนาวเนาะ แต่ในกระซ้ำล่ะผมก็สิเล่นจนว่าจะบ้านเขาไม่พุ่นล่ะ คนมันมึนเนาะเล่นก้อนมูก้อนพวกเด่น <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ